ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของฉัน BIKERINSPIRE วันนี้เรามีรีวิวสั้นๆ แต่จัดเต็มของ Norinco เจ ดับเบิลยู สิบห้า ปืนลูกเล็ก ศูนย์จุดสองสอง แอล อาร์ แบบ bolt-action ที่หลายคนถามมาหามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง และเหมาะกับใคร ตัวนอกของ เจ ดับเบิลยู สิบห้า ให้ความรู้สึกคลาสสิกเต็มขั้นบอดี้เป็นโลหะผิวเคลือบดำเรียบเรียบสไตล์มินิมอลพานท้ายและเรือนไม้หรือโพลิเมอร์ขึ้นกับรุ่นที่ซื้อทำให้ภาพรวมดูเรียบร้อยน้ำหนักอยู่ในระดับกลางกลางพกพาสะดวกองค์ประกอบอย่างกลไก bolt ที่เป็นแบบยกและหมุน ทำงานแน่นหนามีรางใส่กล้องมาตรฐานสำหรับผู้ที่อยากติดออปชั่น องศาและสัดส่วนการวางมือออกแบบมาให้เหมาะกับการเล็งปืนระยะสั้นถึงกลาง ภายในกลไก เจ ดับเบิลยู สิบห้า น่าสนใจมากโบลหมุนล็อกแน่นระบบลั่นไกค่อนข้างเรียบง่ายมีปลอกลูกเล็ก ศูนย์จุดสองสอง แอล อาร์ ใช้ระบบแมกกาซีนแบบกล่องถอดได้ ความเรียบง่ายของภายในทำให้การดูแลรักษาและการถอดทำความสะอาดไม่ซับซ้อน กลไกนิรภัยมีให้ครบถ้วนแต่แนะนำให้ตรวจสอบคู่มือก่อนใช้งานจริง ส่วนร่องรอยการขึ้นรูปและการประกอบโดยรวมถือว่าคุณภาพเมื่อเทียบกับราคาย่อมเยา ด้านสมรรถนะ เจ ดับเบิลยู สิบห้า ทำผลงานได้ดีสำหรับงานฝึกซ้อมและยิงเป้าตกปลาหรือทดสอบความแม่นยำ ระยะ ยี่สิบห้า หลาให้กลุ่มกระสุนค่อนข้างแน่นเมื่อใช้กระสุนคุณภาพดี เซอร์เดอร์มีน้ำหนักพอเหมาะไม่เบาจนเกินไปและไม่หนักจนเสียการควบคุม การสถานหรือแรงที่เกือบจะไม่มีเมื่อเทียบกับปืนขนาดใหญ่ ความน่าเชื่อถือโดยรวมดีแต่ประสิทธิภาพขึ้นกับการเลือกกระสุนและการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ สรุปแล้ว Norinco เจ ดับเบิลยู สิบห้า เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหาปืน ศูนย์จุดสองสอง แอล อาร์ แบบ bolt ที่ราคาย่อมเยาเหมาะกับผู้เริ่มต้นและผู้ที่ต้องการปืนฝึกยิงหรือใช้ในกิจกรรมยิงเป้า ถ้าคุณต้องการความทนทานสูงสุดหรือฟีเจอร์พรีเมียมอาจต้องมองรุ่นราคาสูงกว่า แต่ถ้าอยากได้ความเรียบง่ายใช้งานสะดวกและแม่นยำในระดับพื้นฐาน เจ ดับเบิลยู สิบห้า ตอบโจทย์ได้ดีก่อนจากกันอย่าลืมปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยทุกครั้ง ตรวจสอบกฎหมายท้องถิ่นและทดลองยิงด้วยกระสุนหลากหลายชนิดเพื่อตั้งค่าที่เหมาะสม ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง BIKERINSPIRE แล้วพบกันคลิปหน้าครับ